วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเดินในที่ที่เราไม่เคยไปนะวันนี้อากาศ 23 องศานะ แก๊งซับเริ่มต้นตรงนี้ไหม ไม่ใช่ตกซับนะทุกคน <laughs> ห้องน้ำในญี่ปุ่นเนี่ยหาง่ายมากๆนะคะ หาง่ายกว่าถังขยะ แหล่งนี้นะคะคืออเมโยโกะของโยโกฮาม่านะ เรามาดู Uber Eats นะคะ รุ่นบุกเบิกสตรอเบอรี่แพ็คละ 398 ลูกใหญ่บึ้ม มะละกอลูกละ 580ก็รวมพลคนรักทะเลนะคะ ที่มีชื่อว่าอิมากาวายากินะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันที่ 6 ของทริปแล้วนะคะ พวกเราสองคนก็ยังอยู่กันที่โยโกฮาม่าค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเดินในที่ที่เราไม่เคยไปนะคะ เดี๋ยวตามไปเที่ยวกันเลย แต่ก่อนจะไปต้องมาเช็คอุณหภูมิก่อนนะคะ วันนี้อากาศ 23 องศานะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวกลางๆ แต่ถ้ามีแดดเนี่ยมันก็รู้สึกร้อนๆนิดนึงนะคะ เวลาเที่ยง 51 นาทีนะคะ ก็เป็นทัวร์ชิลๆสายๆของเรานะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่โยโกฮาม่าเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง นอกจากจุดแลนด์มาร์คท่องเที่ยวตามไปชมเลยค่ะ ที่สำคัญนี่สาวแซ่บจะให้ดูนะ ด้านหลังสาวแซ่บเนี่ยเขาจะมีธงปลาคาร์ฟนะ ใหญ่บึ้มนะคะ เพราะว่าวันที่ 5 เดือน 5 เนี่ยก็เป็นวันเด็กผู้ชายนะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณคลองที่เขาเอาธงปลาคาร์ฟเนี่ยมาติดนะรอบๆ แล้วก็บริเวณริมคลองก็จะเป็นต้นซากุระนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยซากุระก็ bye bye แล้ว เหลือไว้แต่ต้นละใบนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่มาชมซากุระกัน โอ้มีรถไฟ แต่ไม่ได้ผ่านตรงนี้นะผ่านตรงนู้น ตอนนี้เราก็เดินภายใต้ร่มเงาของซากุระนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่านี่นะคะ ริมด้านข้างเนี่ย ก็เป็นที่จอดรถนะ เขาให้จอดรถได้แค่60 นาทีเท่านั้น โอ้ อันนี้ใส่ใจมากนะคะ ตรงบริเวณเสาไฟเนี่ยเขาก็จะมีป้ายบอกนะว่า จุดนี้อยู่ห่างจากระดับน้ำทะเล 3 เมตรนะคะ มีเจ้าปลาคาร์ฟ อยู่ตลอดเส้นทางนะคะ เราก็เพลิดเพลินเจริญใจมาก นี่ก็เป็นป้ายรณรงค์นะคะ อย่าทิ้งขยะนะจ๊ะ โอ้ นี่เรามาถึงตรงทางแยกสะพานนะจ๊ะให้เพื่อนๆดูมีปลาคาร์ฟนะ มาห้อยด้วย <laughs> ถึงแม้แบบปลาจะแบบเหี่ยวๆหน่อยนะ แต่ก็สร้างสีสันดีค่ะ ทำให้บริเวณนี้ย่านนี้เนี่ยดู มีสีสันนะ แล้วก็เป็นปลาที่แบบเด็กๆเขาวาดอ่ะ เราไปกันต่อ อันนี้รถนะคะ เขาให้เราข้ามก่อน ก่อนที่เขาจะเลี้ยวใส่ใจมากเลย อ๋อเนี่ยค่ะ เป็นงานเทศกาลนะคะธงปลาคาร์ฟก็มีถึงวันที่ 5 พฤษภาคม สวยอ่ะ โอ้มีรถไฟผ่านด้วย ด้านนู้นน่ะเป็น ใต้สะพานนะคะที่เขาทำเป็นคาเฟ่นะ
อ๋อทำเป็นแกลเลอรี่ชื่อโคกาเนะโช
มีคาเฟ่ด้วยพี่โอ๊ค
อ่า
อุ๊ยอันนี้เป็น SUP แน่เลยเป็นแก๊ง SUP นะ
เหมือนเขาคุมโทนนะ
นี่ไงแก๊ง SUP เริ่มต้นตรงนี้ไหม
ใช่
ไม่ใช่ตก SUP นะทุกคน <laughs> เขาเรียกอะไร stand up อะไรนะ
ซับบอร์ด
SUP board นะคะ
stand up board
stand up board เป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมนะคะในญี่ปุ่นตรงไหนมีน้ำเนี่ย ก็มักจะมีกิจกรรมเหล่านี้นะคะ
อันนี้เป็น SUP แบบไฟฟ้านะ
ไหน SUP ไฟฟ้า
นี่มาแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว SUP ไฟฟ้านะคะ
นี่ ไม่ต้องพายด้วย
โอ้โบกมือกับพี่เขาไหม โบกมือกับพี่เขาไหมเขากำลังมีสมาธิอยู่ นี่ขนาดเล่นกีฬาทางน้ำไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ ก็ safety สุดๆนะคะ นี่ถ้าเราไม่เดินเราก็ไม่ได้เห็นบรรยากาศอะไรแบบนี้นะ
นี่อนุบาล
โรงเรียนอนุบาลของเรานะอยู่จะเห็นว่ารั้วรอบขอบชิดมากๆนะคะแล้วมีป้ายน่ารักดีอ่ะ แล้วก็คลองที่เราเดินเดินกันอยู่นี้นะคะมีชื่อว่า ookawa ค่ะเพื่อนๆจำชื่อให้ดีๆนะช่วงซากุระก็มาชมกันตรงนี้ได้เลย สาวแซ่บการันตีความสวยงามนะคะที่เราจะได้เห็นวิวคลองรถไฟแล้วก็ซากุระไปพร้อมๆกันแต่ตอนนี้ไม่มีซากุระนะจ๊ะมีแต่ปลาแล้วก็สาวแซ่บบ๊อบลุงค่ะ นี่นะคะที่สาวแซ่บเคยบอกไว้นะว่าห้องน้ำในญี่ปุ่นเนี่ยหาง่ายมากๆนะคะหาง่ายกว่าถังขยะนี่ก็เป็นห้องน้ำสาธารณะนะคะที่อยู่ริมคลอง เนี่ยค่ะอยากเข้าห้องน้ำเมื่อไหร่ก็แวะมาใช้บริการได้
บอกว่าเขามาจอดนอนเขาก็จ่ายตังค์นะเนี่ย
ใช
ไม่ได้มาแบบถือว่าแบบจอดเล่นชั่วคราวนะ
่ ก็เมื่อกี้ตั้งแต่เราเดินมาเราจะเห็น
คันนี้ไม่ได้จอด
รถที่จอดอยู่ตลอดนะคะ
เนี่ย แล้วบอกเวลาที่เหลือด้วยนะ
คือรถที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะเมื่อกี้ก็มีคุณพี่แท็กซี่อ่ะเขามาจอดแล้วก็กินอาหาร ขนาดแท็กซี่แบบจะจอดฟรียังไม่จอดเลยนะต้องมาแบบจ่ายตังค์จอด ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่แบบสำหรับคนทำงานนะคะบางทีรถบรรทุกบ้าง อยากพักผ่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาบังคับให้จอดแค่แบบครั้งละ60นาที อย่างคันนี้เนี่ยโดนป้ายแปะแล้วน่าจะจอดเกินหรือไม่ได้จ่ายเงินนะคะป้ายหน้ากระจกรถเขาก็จะมีมาแปะเตือนนะคะ ก็จะมีคนมาตรวจตราอันนี้เป็นตู้นะคะตู้ขาย60นาที300เยน ระหว่างทางที่เดินนะคะ เราก็จะเห็นป้ายเนี่ยติดประกาศเอาไว้ตลอดเลยนะ อย่างอันนี้ก็เป็นป้ายบอกว่าเดินไปไม่สูบบุหรี่ไปนะจ๊ะ เนี่ยค่ะก็เป็นการสื่อสารที่เข้าใจง่ายรวมถึงห้ามทิ้งขยะด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโรงภาพยนตร์นะคะ ชื่อว่า Jack and Betty นะ เป็นโรงภาพยนตร์แบบคลาสสิกมากๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ นี่ก็เป็นป้าย น่าจะเป็นป้ายภาพยนตร์นะคะ อันนี้ก็เป็นโซนทิ้งขยะของตึกนี้นะ ก็มีการแบ่งชัดเจน นี่เป็นที่จอดรถนะคะที่โยโกฮาม่า ก็ค่าจอดรถ 200 เยนต่อ 30 นาทีนะคะ ชั่วโมงละ 400 เยนก็ประมาณ 120 บาท เราเดินกันไปต่อนะคะ ตรงนี้เป็นเหมือนย่านถนน shopping street นะคะ เขาก็จะมีเสาเนี่ยตั้งอยู่ระหว่างซอยนะ เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เห็นเขาเรียกว่าอิเซกิมอลนะคะ นี่นะคะ เป้าหมายของสาวแซ่บคืออยู่ตรงนั้นค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเดิน Yokohamabashi โชเต็นไกนะคะ เขาบอกว่าที่โตเกียวเนี่ยมีอเมโยโกะ แต่ที่โยโกฮาม่าเนี่ยก็มี Yokohamabashi โชเต็นไกนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามไปชมกันเลย ตรงนี้นะคะก็เป็นถนนที่ดูคล้ายกับสวนสาธารณะนะ มีต้นไม้เขียวต้นไม้ใหญ่เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ถ้าเราเดินตรงไปตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟใต้ดินนะคะ บันโดบาชิ station แล้วก็นี่นะ ด้านหน้านี่ก็เป็น Yokohamabashi โชเต็นไก โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะใหญ่ใจกลางเมืองนะคะ เห็นต้นไม้ใหญ่เขียวแบบนี้ไม่เคยเห็นนะ ที่โตเกียวก็อาจจะมีแหละไซตามะก็อาจจะมีแหละ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้บ้านสาวแซบนะ แล้วก็ไม่คิดว่าใจกลางเมืองอย่างโยโกฮาม่าเนี่ยจะมีต้นไม้ใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ก็สดชื่นมากเลย ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ Yokohamabashi โชเต็งไกจ้า เดี๋ยวเราเข้าไปเดินกัน เขาบอกว่าแหล่งนี้นะคะคืออเมโยโกะของโยโกฮาม่านะ โอ้ต้อนรับด้วยร้าน recycle shop นะคะ ร้านขายเสื้อผ้ามือสองอยู่ด้านหน้านะ สาวแซบก็ไปเล็งเห็นราคานะคะ 330 เยนก็ประมาณ 100 บาทนะ มาวางไว้ตรงนี้เลย น่าจะถูกจริงสมคำล่ำลือนะคะ เนี่ยพี่ยบเห็นปะร้านมือสองเสื้อผ้านะ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ก็โฉบๆนะคะ นี่ก็เป็นของกระจุกกระจิกเนาะ โอ้ยอันนี้ก็ถูก อันนี้นะคะเป็นกระโปรงค่ะตัวละ 60 บาท เอ้ยมันดูใหม่เลยนะเนี่ย ไม่ได้ดูเก่า สีสดๆแบบนี้แบบคนไทยชอบนะคะ นี่เป็นแบบกระโปรงทำงาน กองนี้ 60 บาทค่ะ ร้านชื่อว่าบลังกาสตาร์นะคะ เขามีเว็บไซต์ด้วย ก็เผื่อใครชอบนะคะ ก็ไป ดูกันได้ อันนี้เขาบอกเขาลดราคา 50% น่ะ นี่นะคะ อันนี้ของ Uniqlo ค่ะ มือสองเพิ่งเคยเห็น วีว้าวมาก ถ้าเราไม่เดินเราก็จะไม่เจออะไรแบบนี้นะ อันนี้ 2 ชิ้น 550 เยนก็ประมาณ 100 กว่าบาทนะ 150 บาท แต่ได้ 2 ชิ้น ของคุณผู้ชายก็มีนะคะ ก็จะมีความแบบวินเทจย้อนยุคมากเลยอะทุกคน อันนี้ก็เป็นร้านขายบุหรี่นะคะ เราก็เห็นมี บ๊วยดองอยู่ด้านหน้านะ กระปุกละ 400 กว่าเยนค่ะ โอ้ อันนี้เป็นร้านขายยานะคะ แล้วก็เป็นร้านขายเบนโตะขายขนมต่างๆ ราคาน่ารักนะเนี่ย อันนี้ห่อละ 30 บาท ขนมอะไรเนาะ เนี่ยค่ะ เบนโตะก็ราคาน่ารักนะคะ กล่องหนึ่งประมาณ 60 บาทนะ เป็นอาหารมื้อ กลางวันได้เลย ราคาไม่แพง สมแล้วอะที่เขาได้รับการเล่าลือว่าที่นี่นะคะ เป็นสินค้าราคาถูกค่ะ ถูกจริง อันนี้ก็เป็นร้านเกาหลีนะคะ ก็จะขายบะหมี่ <laughs> มีซัมยังบะหมี่เผ็ดด้วยนะ มาขายอยู่ตรงนี้นะคะ โอ๊ย พี่โอ๊บราคาถูกมากเลยอะ
ร้านเก่าแก่
อันนี้เป็นร้านขายผักนะคะ ชื่อว่าซาโต้ ผักถูกมาก แล้วก็เป็นสไตล์ที่เราไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้ขายอะไรเนี่ย อันนี้ก็ขายแบบพวกปิ้งย่างนะคะ อุนางินั่นเอง อันนี้เป็นป้ายโฆษณานะคะ Rock City Yokohama จะมีงานวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ เนี่ยบรรยากาศแบบนี้เราได้เห็นไหม โอ้ อันนี้ร้านอาหารจีนแน่นอน
มันดูเป็นโชเทนไกที่แบบว่าเก่าแก่
อ๋อ มี ขาหมูตื่นเต้นนะคะ
เออ มันเป็นโชเทนไกที่เก่าแก่มากเลยเนาะ
พี่โอ๊คปาท่องโก๋ป่ะ หูหมู อันนี้แบบเหมือนที่อเมริโกะเลยอ่ะ อันนี้นะคะ ขาหมู 400 แพ็คหนึ่งนะ 400 เยน
คากิ
คากิใช่ไหม
ไม่มันเป็นโชเทนไกที่ดูเก่าแก่คลาสสิกมากเลยนะ
เออใช
เราไม่ได้เห็นแบบนี้มานานเราเห็นแต่โชเทนไกทันสมัยใช่ไหม
่ ใช่ อันนี้เขา keep ความเป็นแบบดั้งเดิมเอาไว้ นี่อันนี้เรามาดู Uber Eats นะคะ รุ่นบุกเบิก ที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีรถส่งอาหารแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ ร้านนี้ขายอะไรอ่ะ ร้านนี้ขายแบบพวกของทอด ราคาน่ารักอ่ะ ราคาชิ้นหนึ่งประมาณ 30 บาท ชิ้นใหญ่เบิ้ม เฮ้ย สนุก <laughs> อันนี้คาราเกะค่ะ เป็นร้านไก่ทอดนะคะ คุณลุงคนนี้ด้วย เชอรี่ตันเราก็ไม่รู้จักว่าเขาคือใครนะ อันนี้ข้าวหน้าปลาไหลนะคะ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายอาหารสดนะคะ เป็นปลาหัวปลา 500 เยน
อืม
ถูกนะเนี่ย ก็เป็น อาหารสดนั่นแหละ ส่วนใหญ่ก็ตัวละพันถาดละพันนะคะ 1,000 เยนนี่ก็ประมาณ 300 บาท นี่มีหอยด้วยนะคะ ถือว่าถูกนะพี่โอ๊ค
นี่กี่ตัวตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว อันนี้มีเป็นร้านขายผลไม้ อุ๊ย สตรอเบอรี่แพ็คละ398ลูกใหญ่บึ้ม
ไม่เห็นร้านแบบนี้ในโชเทนไกมาเลยนะไม่เคยเห็นเลยนะ
ใช่ อันนี้คือเขาก็เป็นการรวมนะคะ ระหว่างของสดกับของแห้งเนาะ มีเขาก็เรียงผักแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ใช้กล่องลังให้เป็นประโยชน์ โอ้ มะเขือเทศถูกมากนะคะ 50 บาท อันนี้ผัก 30 บาทกำหนึ่งนะ ส่วนด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีของสดขายรวมกับเครื่องใช้ของแห้งนะ กระเป๋าหน้าน้องสิงโตจ้า แบบ เราไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้แบบนานมากแล้วอะ
ด้วย
อันนี้ห้ามจับนะคะ ก็เขาตั้งขายเซตละ100 บาทนะ โดยประมาณ แต่บางอย่างก็ไม่ร้อยนะคะ พวกส้มนี่ก็มีหลากหลายสายพันธุ์มีป้ายบอกด้วย อันนี้เป็น Outlet Cosmetic นะคะ เนี่ยนะ เป็นตลาดขวัญใจ ของใครหลายๆคนนะ ร้านขายของสดมีเยอะมากนะคะ อันนี้ขายมากุโระ มาจากตลาดปลา เขาว่างั้น ส่วนนี้ชิโยดะซูชินะคะ เราก็สามารถซื้อซูชิกินได้ แพ็คหนึ่งไม่แพง
จะบอกว่าร้านตลาดสดแบบนี้เยอะจริงๆนะ เป็นแบบโชเทนไกที่มีมานานมาก เก่าแก่มาก
นี่นะคะ ผักสด ผลไม้สดเยอะมากจริง สตรอเบอรี่แพ็คหนึ่ง150 บาท อันนี้น่ารักอ่ะ เป็นป้ายนะคะ ที่เป็นแบบ paint ๆเนาะ อุ๊ย อันนี้ทายากิ 100 เยน 30 บาท
อืม
แต่ว่าคนขายไม่อยู่ <laughs> น่าจะเย็นนะ หมายถึงอาหารเย็น โอ้ นี่ร้านผักดอง แต่แทบจะตื่นตาตื่นใจ โอ้ ตลาดนี้แบบน่าสนใจจริงๆนะคะ แนะนำเลย
ให้ดูเขาแบบ
ดั้งเดิม
เทคโนโลยีแบบดั้งเดิมเลยนะ
ใช่ ใช้น้ำแข็งนะคะ
อืม
เป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ที่มาแทรกอยู่ในตลาด ซึ่งปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยได้เห็นมากนักนะคะ อุ๊ย อันนี้กุ้ง กุ้งตัวเล็กนะคะ มีกุ้งมีหอย ราคาก็น่ารักนะ ราคาไม่ได้แพงเลยอะ นี่ หอยอาบาโลนหรือเปล่าเนี่ย อาวาบินะคะ 600 เยน ตัวเดียวนะ 6 38 180 บาท อันนี้เป็นอาหารพร้อมรับประทานนะคะ ไข่พะโล้แพ็ค
ไข่ต้มน้ำปลาเอ้ยไม่ใช่ไข่ต้มไข่
ใช่แพ็คหนึ่ง 200 เยน 60 บาทนะคะ นี่ก็เป็นร้านขายผลไม้
โอ้มีไข่
ก็ถูกแพงเลือกได้ตามใจชอบ เฮ้ยปูอ่ะพี่โอ๊คเพิ่งเห็นปูตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม
แถวบ้านเราไม่มีปูใหญ่ขนาดนี้นะคะ นี่หอยแครง
อาซาลี
เนี่ยหอยแครงตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ซ้ายขวา อันนี้เป็นร้านกาแฟนะคะคลาสสิกมาก ร้านขายชาก็มีนะคะ อันนี้ร้านขายไก่เนื้อสัตว์นะเนื้อ
ไม่น่าเชื่อว่ายังจะมีไข่ได้นะอย่างนี้นะ
ใช่
แข่งกับซูเปอร์เก่งได้นะ
และนี่ดูสะอาดสะอ้านสวยงาม ราคาไม่แพงนะ อันนี้เหมือนตลาดเมืองไทยอะอารมณ์แบบ ใช่เลย
โอ้ไม่เคยเห็นแบบ ร้านตัดผมแบบเมืองไทยอย่างนี้มานานแล้วนะ
ร้าน barber มีแต่ว่ามันจะแทรกอยู่ในแบบ
อืม
ตามแหล่งชุมชนน่ะ อันนี้เป็นร้านไก่ทอดนะคะทาโกยากิเด้อ อุ้ยน่ากิน เราหิวแล้วล่ะคิดว่านะ นี่นะคะพอเดินเข้ามาในซอยเราก็จะได้เจอกับร้านแคนดูนะคะหรือว่าร้าน100 เยน100 เยนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีหลากหลายแบรนด์เนาะมีทั้งไดโซแคนดูซีเรียวัตสันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านขวัญใจมหาชนคนชอบของถูกนะคะแต่เข้าไปแล้วเนี่ย <laughs> ออกมาแบบจ่ายมากกว่า100 เยนทุกคนนะโดยมากอันนี้เป็นร้านเสื้อผ้า
อืม
ร้านทำผมเยอะนะในซอยนี้
ก็ส่วนใหญ่เป็นลุงคุณลุงคุณป้านะที่ไม่ได้ทำงานแล้วนะมาเดินกัน
อันนี้เป็นร้านขายของอาหารเกาหลีเอ๊ะทำไมร้านซูเปอร์เกาหลีเยอะจังเนาะแถวเนี้ย
เออใช่ ก็มันเป็นท่าเรือที่ก็ต่างชาติ
เปิดรับวัฒนธรรมใช่ไหม
เข้ามาเยอะ
จริง มีคนที่มาเดินก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบคุณลุงคุณป้านะ
อืม
ถ้าใครชอบกลิ่นอายความเป็นวินเทจนะคะแบบนี้แล้วก็ชอบอาหารการกินนะคะที่ราคาน่ารักไม่แพงมากนะคะก็แพ็คหนึ่งเริ่มต้น100 บาทนะคะ
นี่ ก็ร้านจีน
ก็มาได้อันนี้ก็เป็นChinese Supermarket นะคะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตจีนก็มีขายพวกปลาสดผักสดต่างๆเนาะ
อืม
เนี่ยค่ะเราหมุนไปหมุนมา <laughs> แบบอย่างเพลิดเพลินมากร้านนี้ชื่อว่าอาซาฮิยะนะคะก็เป็นร้านที่ขายพวกเสื้อผ้าต่างๆมีกิโมโน มีผ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นโบราณนะคะอันนี้ก็เป็นร้านขายยาเนาะ โอ้ถ้าจาระไนทุกร้านนี่วันหนึ่งไม่พอจริงๆร้านขายดอกไม้ก็มีนะคะ ใกล้วันแม่แล้วด้วยเนี่ยเขาก็เลยเอาดอกไม้มาแบบมาโชว์นะคะวันแม่ญี่ปุ่นก็วันที่8พฤษภาคม
ไข่เซนด้ง
โอ้ อันนี้ เริ่มหิวแล้วอันนี้ชื่อร้านว่าทาการะนะคะ
แต่ก็น่ากินอยู่นะ
คลังสมบัติแพงไหม
ไม่แพงมาก 1,300 แซลมอนอิคุระ
ข้าวด้งๆนะคะเริ่มต้น300บาท นี่เป็นแพ็คนะคะมากุโระเนี่ยโฮมากุโระ880เยน อันนี้เป็นร้านรองเท้านะคะ ทำไมคิดถึงเมืองไทยเห็นแบบนี้เนาะ โอ้ร้านซูชิมีหลายร้านเลย ราคาไม่แพงนะเนี่ย อ้าวมีร้านนี้ด้วยคาชิโนะมาชิโอกะนะคะนี่เป็นร้านขนมที่ราคาถูกมาก เนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าจะเจอขนมที่แบบราคาถูกกว่า100เยนนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตจีน
อืม
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยมีสับปะรดลูกละ380น่าจะมาจากไต้หวัน มีมะพร้าวด้วยอะมะพร้าวเป็นลูกแบบนี้เราไม่ค่อยเห็นนะ เนี่ยนะคะ โอ้นี่ก็มะพร้าวทุกคนจากประเทศไหนเนาะ ยังโคโคนัทนี่มะละกอค่ะ มะละกอลูกละ580เยนนะคะ มะละกอฟิลิปปินส์นั่นเอง ร้านนี้ดีงามบางทีแปลงค่าเงินไม่ทันเพื่อนๆอย่าโกรธกันนะคะ100เยน30บาทนะคะ คูณ 0.3 ก็จะเป็นเงินไทยราคาคร่าวๆเนาะ อ้าวในที่สุดก็มีร้านไดโซะด้วยนะคะ ถนนนี้ซอยนี้เนี่ยมีร้าน100เยน2ร้านนะคะมีไดโซะกับแคนดูค่ะ สุดแล้วสุดถนนแล้วนะคะ ก็สรุปว่าเป็นตลาดที่ครบเครื่องจริงๆมีทั้งของสดผักสดของแห้งนะคะเครื่องใช้อาหาร ร้านขายยานะคะบันเทิงมากแล้วก็ให้กลิ่นอายความเป็นวินเทจย้อนยุคนะ
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่เดี๋ยวเราหาพิกัดต่อไปดีกว่านะ
หาอะไรกินกันดีกว่า
ค่ะ มาแล้วนะคะอาหารมื้อกลางวันของเราก็เป็นข้าวหน้าปลาดิบนะคะของสาวแซ่บก็รวมพลคนรักทะเล แล้วพี่อบลุงนะโอยาโกด้งค่ะ
เหมือนเดิมเจ้าเก่าแซลมอนอิคุระ
ใช่ อ้าวชิมเลยชิมเลย
ชิมนะครับเดี๋ยวใส่น้ำกัน
ขบวนการนะก็วาซาบิสไตล์ผสมวิจะบอกว่าอันเนี้ยเขามีบ๊วยแหละ ก็
หายาก
ให้กินได้ฟรี
อืม
มีความ traditional นะเนี่ย
อ๋อ
เป็นไง
อาจจะไม่ได้สดมาก แต่พอกินได้หอมอยู่
อือหือ
ใช้ได้
กลางกลางกลาง
กลาง
อันนี้รวบสองมื้อนะคะ มาไว้มื้อเดียว
แต่รสชาติดี
จริงเหรอ
ข้าวรสชาติดีมาก
ข้าวอร่อยใช่ไหมเพราะตอนแรกเขาถามเราเว้ยว่าแบบจะเอาข้าวเปล่าธรรมดาหรือว่าเป็นข้าวซูชิเราก็เลยบอกเออแล้วเขาแนะนำยังไงก็แนะนำเป็นซูชิใช่ไหมถ้าเรามากินกับปลาดิบอะต้องเป็นข้าวแบบซูชิ
ดูเหมือนไม่สดนะแต่ก็ไม่ถึงกับแย่ ไม่ค่อย หอมอยู่ ครับ
โอเค อันนี้ก็ของสาวแซบนะคะ คิดว่าไม่น่าจะต่างกับของเพียวบลูมเพียงแต่ว่ามีปลาวาไรตี้เยอะขึ้นนะคะ เดี๋ยวให้เรารีบกินก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปอีกหลายที่เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไปนะคะ นี่นะคะสาวแซ่บก็มาชิมขนมนะคะ ที่มีชื่อว่าอิมะคาวายากินะบางครั้งก็เรียกว่าโอบังยากินะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยก็อยู่ในถนน Yokohamabashi โชเต็งไกนี่แหละ เขามีชื่อร้านว่าซูโดยะนะคะ มีความเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะวินเทจอ่ะ แล้วคุณป้าที่ขายอ่ะเขาก็แบบ มีความวินเทจมากๆอ่ะสาวแซ่บไม่เคยแบบเจอแบบนี้อ่ะแล้วขนมก็ร้อนๆเลยนะคะ แต่ถือเย็นแล้วแหละเพราะว่ารอรีวิวนี่นะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดู อันนี้สั่งรสครีมนะคะเขาก็จะมีไส้ถั่วแดงถั่วขาวเนี่ยค่ะครีม อยากรู้ว่า อร่อยไหมเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาชิมกันนะ โอ้โห มีความแบบไส้ล้นเหมือนกันนะ 103
ยอมเย้ย
ใช่ย้อมเย้ย <laughs> มีความย้อมเย้ย130 เยนชิมแล้วนะคะ โอ้ยมันคือคัสตาร์ด
<laughs>
<laughs> เล่นตลกนะจะดม หอมอ่ะ
เล่นมุก
อร่อย ไม่หวานมาก เสียอย่างเดียว แป้งอ่ะ ถ้ามันกรอบนอกนุ่มในมันก็จะดีนะ
มันนึ่งอยู่นะมันก็เลยจะไม่กรอบมาก
คล้ายๆไทย แต่อร่อยนะ แต่นุ่มนุ่มอร่อยดี กินก่อนนะคะ ถ้าใครมาแวะมาชิมได้ค่ะ พี่ลุงถืออะไรอยู่
อันนี้เป็นน้ำจากประเทศจีนนะหวังเหล่าจีถ้าใครเที่ยวจีนหรืออยู่จีนต้องรู้จักนะ
อ่าฮะ
ครับจริงๆมันคือน้ำ
หล่อฮังก้วยเหรอ
หล่อฮังก้วยใช่ไหม
อ่าหล่อฮังก้วย
คนไทยเรียกจับเลี้ยงป่ะ
เอ๊ะเหรอ ไม่รู้อ่ะ
อ่า
เราก็คิดว่ามันคือหล่อฮังก้วยนะ
มันก็จะเหมือนคล้ายๆน้ำลำไยอ่ะ
ไหนขอดมหน่อยได้ปะ
เหมือนน้ำที่กินกับเฉาก๊วยอ่ะ
คล้ายๆจับเลี้ยงกับหล่อฮังก้วยผสมกัน
อืม
หวานไหม
เหมือนน้ำที่กินกับ เดี๋ยวให้สาวแซ่บลองชม
เหมือนเก๊กฮวยผสมหล่อฮังก้วยผสมจับเลี้ยงอะ
เหมือนลำไยด้วยนะ
ไม่เหมือนลำไย
เหมือนน้ำที่มาจากลำไย
หวานหวานพอควรแต่ว่ากินแล้วชื่นใจดีอะค่ะ
อืม
คิดถึงเก๊กฮวยบ้านเราเลยอะ
อืม โอเค
ตอนนี้นะคะเราก็มาเดินกัน ตรงกลางสวนนะ ซึ่งเป็นสวนที่อยู่ใจกลางถนนนะคะ เราก็จะเห็นทีมงานคุณภาพนะคะ มาช่วยโกยช่วยกวาดใบไม้นะคะ บ้างก็มาตัดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จากทางสำนักงานเขตนะคะ ก็ทำงานแข่งขันนะคะ มีทั้งสูงอายุแล้วก็วัยรุ่นนะคะ เนี่ยค่ะก็ชุมชนร่วมใจ แต่สาวแซ่บคิดว่านี่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของเขตนะ ไม่ใช่อาสาสมัครที่มาทำเนาะ เราถึงได้เห็นว่าบ้านเมืองเขาสะอาดนะคะ อย่างที่เพื่อนๆถามว่าเอ๊ะที่ญี่ปุ่นมีพนักงานกวาดถนนไหมสาวแซ่บไม่เคยเห็นนะคะ แต่จะเห็นบุคคลคุณภาพเหล่านี้นะคะ มาช่วยเก็บกวาด พวกใบไม้ตัดหญ้านะคะ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของทางเขต ซึ่งเขาอาจจะจ้างเอาซอสนะ มาทำ โอเค เดี๋ยวไปเดินกันต่อนะคะ แล้วก็สวนที่เราเดินมานะคะ ตรงนี้มีชื่อว่าโอโดริพาร์คนั่นเอง อ๋อ เขาให้ชื่อว่า Green Garden ค่ะ ถึงว่านะคะ ทุกสิ่งอย่างเนี่ย green จริงๆนะคะ เป็นสีเขียว สวนแห่งมวลชนนะคะ อยู่ใจกลางเมือง ให้ทุกคนมาพักผ่อนหย่อนใจกันได้ อันนี้นะคะเราก็เห็นเต็นท์มากางอยู่หนึ่งอันนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเต็นท์อะไรนะ แต่เขามีใบอนุญาตด้วย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเต็นท์ของคนไร้บ้านหรือเปล่า <laughs> ก็เป็นได้ อันนี้เป็นการคาดเดานะคะ ถ้าใครทราบก็มาไขคำตอบให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเดินตรงกันต่อเลย ตรงนี้เป็นป้ายขึ้นรถบัสนะคะ ป้ายโฆษณาเนี่ยเขาหมุนได้นะ สาวแซ่บเห็นแล้วนึกถึงที่เมืองไทยเลยนะคะ มีกันสาดด้วยเห็นไหมเห็นไหมป้ายโฆษณาเขาแบบหมุนไปหมุนมาเดินผ่านพอดีนะคะ นี่ก็เป็นโชว์รูมรถโตโยต้านะคะ ของโยโกฮาม่า เหมือนโชว์รูมที่ไทยไหมคะ <laughs> นี่เขาว่าจะโชว์รถแค่นี้นะคะ อยู่ด้านหน้ามีประมาณ2คัน ถ้าสนใจก็เข้าไปนั่งคุยด้านใน นี่นะคะเราก็จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยเขามีการก่อสร้างหรือรีโนเวทนะคะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะที่คอยดูแลผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนาะ แล้วเขาก็จะมีเนี่ยค่ะ คลุมผ้านะคะ ที่คลุมแล้วก็โครงสร้างเนาะเพื่อกันไม่ให้ตกหล่นนะคะ นี่มีเจ้าหน้าที่คอยแบบส่งสัญญาณให้เราด้วยนะ ว่าให้เดินทีละฝั่งนะคะ ดีงามมากเลยอ่ะ <laughs> มีเจ้าหน้าที่แบบว่าดูแลความปลอดภัยให้เราเดินผ่านไปผ่านมาตั้งแบบ 2-3 คนนะคะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ